งัดศอกลูกนี้ แล้วก็ สับพร้อมกัน แต่เข้าปิดเกม สนับสนุนโดย รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทยน้ำดื่มรีเจนซี่ ช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสีวันนี้นะครับไปดูคู่แรกของรายการเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มวยเล็กๆครับ หนึ่งร้อยสี่ ปอนด์แต่ว่าเผ็ดร้อนเหลือเกินครับกางเกงสีแดงนี่ชาละวัน สธนาเพชรนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์อายุตอนนั้น แปด ปีแล้วครับ สิบห้า ปีครับเกงสีแดงพบกับก้องศึกศิษย์สารวัตรเสือนักชกจากเมืองโยย่าโมโคราชนี่นะครับน้ำเงินเห็นหลังเนี่ยอายุ สิบหก ปีครับปัจจุบันนั้นก็เป็นแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ตอนนั้นชกหนึ่งร้อยสี่ ปอนด์ครับและปัจจุบันก็ชกที่มวยศึกมวยวันลุมพินีด้วยครับนี่แหละครับยังโด่งดังมาถึงปัจจุบันโอ้แตกแล้วครับโอ้โหก้องศึกแตกแล้วครับคิ้วแม่บริเวณที่คิ้วขวาครับที่หางคิ้วขวาแต่ว่าแม่มันห่างหัวใจเยอะลุยกันต่อครับเป็นมวยขวากับมวยซ้ายชาละวันนั้นเอาขวาใส่ขณะที่ก้องศึกนี่แหละครับยกซ้ายยกซ้ายประเคนเข้าไปอาจารย์ชเวงครุฑเกตครับก็เป็นกรรมการวันนั้นแม่แผลแตกครับแต่ว่ายังครับยังไม่เป็นแผลฉกรรจ์ที่อันตรายให้ชกต่อไปได้ปล้ำในครับตีจับตีเล่นในครับในนี่มีศอกแม่ศอกเป็นพิษเลยครับนี่แหละครับแม่โอ้โห รู้จักว่ารู้สึกว่าจะเป็นที่โอ้ดังครับหมดยก โอ้โหได้เลือดแล้วครับนั่นแหละคิ้วแล้วครับมาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสี แลกในกันครับ แล้วก็ปักเข้าไปชายโครง สับศอกลูกนี้โอ้โหเน้นเน้นเนื้อเนื้อน้ำบานเลยครับ มาชมกันต่อครับท่านผู้ชมครับสามยกผ่าน มวยดีๆมวยเด็ดๆนะครับ ปัจจุบันนั้นก็โด่งดังครับโดยเฉพาะก้องศึกศิษย์สารวัตรเสือปัจจุบันนั้นก็เป็นแชมป์มวย ช่อง เจ็ดHD ครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ตอนนั้นชกหนึ่งร้อยสี่นี่แหละครับเสียบวงในนี่เป็นของเขาเลยครับจับเชื่อขนมกินได้นี่ตั้งแต่แปดปีที่แล้วครับเข้ามานี่โดนเอาละครับปล้ำในแล้วถ้าปล้ำในดูการล็อกการล็อกล็อกเพื่อตีล็อกตีได้ไหมชาละวันแกก็แก้การเกมได้ด้วยได้ดีนะครับวันนั้นดูกระชากล็อกลูกนี้แล้วก็ดันไปที่มุมแล้วก็เสียบไปได้สองดอกบางๆ <laughs> ดึงออกมาครับอาจารย์ชเวงครุฑเกต โอ้โหเอาละครับเดินเข้ามาหาทีบจะเดินเข้ามาโดนทีบอีกแล้ว สับศอกโอ้โห ศอกลูกนี้ครับแต่ว่าตัวเองนั้นแตกไปก่อนหน้านั้นแล้วครับมาโอ้โหจะเอาให้เขาแตกให้ได้ครับชาละวันไม่สนแล้วครับแม่หนังเหนียวกว่าเอาจะเป็นไฟนี่เลยครับ ถีบถีบแล้วก็จับล็อกแล้วล็อกล็อกตีซ้ายตีซ้ายอีกหนึ่งดอกตีซ้ายอีกหนึ่งดอกแม่สามสี่ห้าทีเลยครับติดติดกันจับเข้าไปแล้ววิ่งพุ่งเข้าไปใส่ขวางขวางแล้วก็ล็อกล็อกก็ต้องตีให้ได้ตีไม่ได้ดึงออกมาครับอาจารย์ชเวงหมดยกครับแม่ฝรั่งชอบใจครับเห็นเพลงเข่า โอ้โหหัวจิตหัวใจจริงๆสุดท้ายแล้วอาบเลือดแล้วก็ได้รับการชูมือไปครับไปดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสีกัน นี่แหละครับขุนเข่า จากนครราชสีมา เดินเข้ามาโดนถีบแล้วก็ล็อกตีเข้าไป ถีบหน้าเลยครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปด้วยศอกลูกนี้สวัสดีครับ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ